สร้างบ้านกันนะครับ นี่บ้านใคร
อะไรถ่ายทำไม
ถ่ายได้ไม่เป็นไรหรอก มีบ้านนาโนเหรอ
ไม่ อันนี้ช่วยกันสร้าง
เหรอ บ้านเด็กๆสร้างบ้านกันนะครับ
ใช่
โอ้โห เออ อ้าว ปาด เอาคันใหญ่ๆมาขี่ก็ได้หรอก มันจะไปหาปลากันเหรอ
ไปไหน
ไปหาปลาไหมรถมันคัน้เล็กหรือคนมันตัวใหญ่ครับเนี่ย
โอ ย รถมันคันเล็กรถมันคันเล็กไปมันหมานเด้อมันหมาน ไปเด้อครอบครัว เอามาดูบ้านใบกล้วยกันต่อนะครับ บ้านน้อยเด็กๆ โอ้ฝีมือใครเนี่ย
อันไหน
นั่นแหละบ้านนั่นแหละ
อันนี้สีมือทุกคนเลย
แล้วนู่นล่ะ
อันไหน
บ้านหลังนู้นล่ะ
สีดำๆ
เออ
ไม่ ไม่ได้สร้างเขาครอบไว้
มันคืออะไรตรงนั้น
ไม่รู้ ไหน
นี่ไง
นู่นตรงครอบสีดำๆอ่ะที่เขาใช้ผ้าครอบ
ครอบของไว้เหรอ
ของ
อืม
อันนี้คือที่กินข้าวเอาไว้ตรงนี้
ไหน
ที่กินข้าว
โอเค เดี๋ยวดูนาโนดูนาโนทำบ้านนะครับ มีที่กินข้าว มีครัวไหม
มีครัวนี่ไงที่ทำอาหารแล้วก็ที่กินข้าว อันนี้ข้างหลังยังไม่ได้ปิดเลย
ทำยังไม่เสร็จเหรอ
ใช่
เข้าไปอยู่ได้ไหมเนี่ย
เข้าไปอยู่ได้ แต่ต้องก้มเข้าไป
โอ้ น่าเย็นดีมากเลยเพื่อนๆ
เนาะ
เดี๋ยวไปดูข้างในกัน น่าเย็น น่านอนเย็น
นี่ นี่ตัดไปแล้ว
ไหน ไหนโชว์กล้อง
นี่ ตัดไปแล้วใบใหญ่มาก
โอ้ เก่งมากเลย ใครตัด
เชฟตัด
เชฟแท้อะไรตัดเมื่อกี้เนี่ย
เหล็ก
ฮะ ใช้เหล็กตัด
เหล็ก
โอ้ น่าร่มรื่นดีนะครับ บ้านใบตอง
นี่ อ่ะไอโบมา
โบ
อันนี้ลุงนายถ่ายคลิป
ใช่ ถ่ายคลิปนาโนสร้างบ้านไง
นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวดูเชฟตัดใบตองก่อน เดี๋ยวดูก่อน เขาไม่ได้ใช้มีดนะครับเพื่อนๆดูดิ เขาใช้เหล็ก
เขาใช้เหล็กเขาใช้เหล็ก
เหล็ก เหล็กแผ่นบางๆนะครับดูดิ
เหล็กเหล็กแบบทุบๆอะให้มันแตกอะ
เหรอ
ใช่
อ๋อ
ตอนนั้นใช้มีด ใช้มีดระบาดมือ
เหรอ
นู่น นิ้วเชฟเลย
เออ ระวังนะ ระวัง ระวัง
นี่ไงหลังก็สิ
เรามาดึงไว้ให้หน่อย
เขียนเอาเขียนเอา
ไม่เอานี้
เขียนเอา เออ เขียนเอา ขาดไหมเนาะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เออ
อุ้ย อุ้ย
ถ้าทางจะไม่ขาดนะครับ เพื่อน
ช่างมัน ไม่เอาเลย งั้นงั้นเดี๋ยวลองอันนี้ นี่
โอเค
เราจะลองเอาต้นไม้ไผ่
เอาไปทำยังไงอีกอ่ะ
นี่ จะไปปก ให้มัน
ลงเอาไว้ไว้
เราจะได้
เอาไว้ด้านหลัง อันนี้ถังขยะอย่าปิดตรงนี้
ด้านหลังจะ
อันนี้ถังขยะ
อ้าวไหนวางให้ดูสิ
ฮะ
เอาวางยังไง
เอามา นี่
โอ้เยี่ยมเลย ปิดไว้อย่างดี อ่า อาโน เดินมาแล้วก็
เยี่ยม
ตรงตรงนี้เออ
ส
ตรุงนั้นแหละ
ดๆดูดอ
เออ อ่านั่นแหละ โอเค พอแล้ว